สวัสดีครับ ผมภาคภูมิจากกลุ่ม RCK group นะครับ ปัจจุบันผมศึกษาอยู่ในเมืองบริสตอล อยู่ในประเทศอังกฤษ ซึ่งณขณะนี้เกิดการแพร่ระบาดของไวรัส Covid-19 อย่างหนักมากนะครับ โดยรัฐบาลมีมาตรการสั่งปิดโรงเรียนและมหาวิทยาลัยทั้งหมดณเวลานี้นะครับ และเปลี่ยนเป็นการเรียนการสอนแบบออนไลน์แทบทั้งสิ้น เช่นเดียวกับที่ประเทศไทยนั่นเอง ณ ขณะที่ผมบันทึกวิดีโอนี้เป็นเวลาประมาณ หนึ่งทุ่ม ตามเวลาท้องถิ่นที่นี่นะครับ หรือเป็นเวลาประมาณตีหนึ่งของที่ไทยนั่นเอง ในส่วนของจำนวนผู้ติดเชื้ออ้างอิงจากสำนักข่าว The Guardian ในประเทศอังกฤษนะครับ ตอนนี้มีจำนวนผู้ติดเชื้ออยู่ที่ สามพันสองร้อยหกสิบเก้า คน มีเคสใหม่รายวันอยู่ที่ หกร้อยสี่สิบสาม คน ซึ่งในจำนวนนี้เนี่ยแบ่งได้เป็น สี่ ประเทศในสหราชอาณาจักรนะครับ ได้แก่อังกฤษ สกอตแลนด์ เวลส์ และไอร์แลนด์เหนือนั่นเอง โดยที่ สามพันสองร้อยหกสิบเก้า คนในปัจจุบันเนี่ยกระจายตัวออกทั่วสหราชอาณาจักร โดยที่ประชาชนสามารถตรวจสอบว่าพื้นที่ที่เราอยู่ณขณะนั้นมีจำนวนของผู้ติดเชื้ออยู่ทั้งหมดกี่คน ซึ่งบริสตอลที่ผมอยู่ณปัจจุบันตอนนี้มี confirm อยู่ที่ สิบสอง ราย โดยที่แผนการรับมือกับโควิด สิบเก้า หรือโคโรนาไวรัสของ ยู เค ตอนนี้นะครับ จะเน้นไปที่การ self isolating เป็นหลัก ในกรณีที่บุคคลหนึ่งบุคคลใดนะครับ มีอาการหรือรู้สึกว่าติดเชื้อ ก็ต้องทำการกักตัวเอง เพื่อสังเกตอาการอยู่ในที่พักเป็นเวลาทั้งหมด เจ็ด วัน ถ้าไม่ดีขึ้น ประชาชนก็สามารถโทรติดต่อไปที่เบอร์ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง เพื่อขอความช่วยเหลือเร่งด่วน โดยมาตรการ Self Isolating ที่ผมพูดถึงอยู่นี้ ทำเพื่อลดการกระจายของเชื้อไวรัส ไม่ให้เข้าถึงบุคคลที่มีความเสี่ยงสูงมากกว่าคนอื่น ยกตัวอย่างเช่น บุคคลที่มีอายุมากกว่า เจ็ดสิบ ปี สตรีมีครรภ์ หรือผู้ที่มีภูมิคุ้มกันในร่างกายที่ไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ ซึ่งประชาชนสามารถอ่านคำแนะนำเบื้องต้นจากเว็บไซต์ของ เอ็น เอช เอส เป็นระบบบริการสาธารณสุขแห่งชาติของสหราชอาณาจักร ซึ่งจะบอกถึงสิ่งที่ควรทำหรือไม่ควรทำเบื้องต้น เพื่อป้องกันตัวเองจากการติดเชื้อไวรัส โดยตอนนี้นะครับมีแคมเปญตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Viral Kindness เพื่อเป็นการช่วยเหลือบุคคลที่ต้องทำการกักตัวเองอยู่ในที่พัก ซึ่งเขาจะไม่สามารถออกไปซื้อของหรือทำกิจกรรมภายนอกได้ โดยที่เราจะได้เป็นกระดาษแข็งนะครับ หน้าตาคล้ายๆโปสการ์ดแบบนี้นะครับซึ่งในนี้เนี่ยจะมีรายละเอียดของชื่อหรือเบอร์ติดต่อของผู้ที่จะสามารถให้บริการเราได้ เป็นการบริการเบื้องต้นเช่นการซื้อของหรืออาหารมาส่งให้กับเรา การส่งจดหมาย หรือการขอความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนเป็นต้น ปัจจุบันมีการตื่นตัวเป็นอย่างมากนะครับในสหราชอาณาจักรถ้าเทียบกับเมื่อสองสัปดาห์ก่อนที่ตัวเลขของผู้ติดเชื้อยังอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย คน ในเมืองบริสตอลที่ผมอาศัยอยู่ เริ่มมีผู้คนน้อยลงในพื้นที่สาธารณะต่างๆ ตัวอย่างเช่นห้างหรือสวนสาธารณะ พวกร้านค้าหลายๆร้านก็มีมาตรการป้องกันของตัวเอง โดยเฉพาะร้านอาหารหรือร้านกาแฟนะครับ ที่จะไม่รับเงินสดเลย แต่จะรับบัตรเท่านั้น และจะไม่มีการอนุญาตให้ลูกค้าเนี่ยทานในร้าน ต้องเป็นการซื้อกลับบ้านเท่านั้นนะครับ หรือร้านเสื้อผ้าหลายๆร้านก็มีนโยบายปิดเพื่อดูสถานการณ์ต่อไป และในเมืองตอนนี้ก็มีผู้ที่ใส่หน้ากากอนามัยมากขึ้น ซึ่งแนวโน้มของจำนวนผู้ติดเชื้อตอนนี้ก็ดูเหมือนจะยังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เช่นเดียวกับที่ไทยที่ตอนนี้มีจำนวนของผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้น นี่ก็เป็นสถานการณ์ปัจจุบันและก็ประสบการณ์โดยตรงของผมที่ผมอยากจะแชร์ให้กับทุกคนนะครับ สุดท้ายผมขอให้ทุกคนปลอดภัยจากเชื้อไวรัสตัวนี้นะครับ ขอบคุณครับ